เล่นหนักปารีณาไกรคุปสวนประธานชวนไม่ต้องมาสารแนโอ้โห เอ๋นี่ ไม่มีแผ่วฮะเขาเรียกภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรไม่มีแผ่ว <laughs> หลังจากเอ๋โดนศาลสั่งบอกเป็นการมาธิการวิสามัญงบประมาณไม่ได้ นะต้องหยุดเพราะหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ ชวนหลีกภัยก็บอกให้ดูกรณีของสสปารีณาไว้เป็นบรรทัดฐาน ก็คือไปยกเรื่องของเขามา พูด ก็โดนปารีณาสวนเลยว่าไม่ต้องมาสารแน แปลว่าอะไรครับพี่น้องช่วยแปลให้หน่อย ไม่ต้องมาสารแนก็คือไม่ต้องมาเสือก ปารีณานี่เขาเรียกว่าไม่มีแผ่วจุกรู สมัยก่อนก็เดินคู่กับอัดกับศิระ ตอนนี้ศิระก็ไม่ค่อยจะเดินคู่กับปารีณานะ ขอฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวผลงานเข้าตาไม่แน่ ไม่นานอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีก็ได้ศิระอืมอืมนะครับ เออ แต่ตอนนี้ก็แต่ละพรรคก็พยายามจะจีบสสพรรคอื่นมาอยู่พรรคตัวเองนะ บางคนเขาบอกว่าการ ที่พรรคการเมืองจะให้สสย้ายพรรคเนี่ยมันต้องใช้เงินประมาณสามสิบล้านห้าสิบล้านต่อหนึ่งคน นะครับ การซื้อตัวสสเนี่ย ผมนั่งคุยในวงเล่านะเขาบอกว่าอะไรนักการเมืองเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าถ้าเราซื้อตัวสสคนที่เป็นสสอยู่แล้วคะแนนเสียงดีอยู่แล้ว เราก็จ่ายทีเดียวเลยสามสิบล้านห้าสิบล้าน ถึงเวลาห้าเสียงเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเพราะยังไงไงคนนี้ก็ได้รับการเลือกตั้งอยู่แล้วไม่ต้องไปเหนื่อยอ่ะ นะพอหลังจากนั้นเป็นรัฐมนตรีก็ไปถอนทุนเอา นะงบก่อสร้างงบจัดซื้อจัดจ้าง ก็ไปถอนทุนเอาตอนนั้นอันนี้ก็พูดกันในวงเล่านะผมไม่ได้บอกว่าเป็นสสคนไหนพรรคไหนนี่ก็คุยกัน แต่ถ้าเกิดเอาพวกโนเนมมาไม่เคยลงสมัครเลยมาลงเลือกตั้ง นะไปหาเสียงแหกปาก นะเคาะประตูบ้านเคาะจนมือเมือ ถลอก เดินจนรองเท้าสึกก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่มันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราซื้อซื้อตัวสสมา เพราะสสขายตัวเนี่ยมันก็มีหลายคนอยู่ นะ พอซื้อตัวมาเรียบร้อยปุ๊บก็ไงสบายจ่ายเงินให้มันไปสามสิบล้าน ยังไงไงก็ได้ได้แน่เพราะมันเป็นสสอยู่แล้ว นี่คือวิธีคิดของ พรรคการเมืองบางพรรคแล้วก็ หัวหน้าพรรคบางคนแล้วสสบางคนที่ขายตัวเยอะไป นะคนพวกนี้มันเป็นคนที่ทรยศต่อประชาชนพี่น้องอย่าไปเลือกมันนะ คนพวกนี้นะครับอืม นี่อะไรครับเนี่ยเอ่อ นิด้าโพ ประชาชนเชื่อ สามสิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อ บัตรเลือกตั้งสองใบ อ่าอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะนะ นะ อ่าบัตร บัตรอ่าเลือกตั้งสองใบไม่มีพรรคใดได้เปรียบเอ่อนะครับอ่าอ๋อ สามสิบเก้าจุดสามแปด นิด้าโพลบอกว่าไม่เชื่อว่าใครจะได้เปรียบ นะครับนะก็ก็ดูกันต่อไปครับ บัตรเลือกตั้งสามสามอ่าสองใบเนี่ยสสเขตทั้งหมดสี่ร้อยคนทั่วประเทศปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น เขตมันก็จะเล็กลงเพราะนั้นใครที่จะเป็นสสเขตได้ต้องลงพื้นที่ตลอดงานบวชงานศพงานแต่งงานมั่นโอ้โห ต้องเป็นคนที่แบบ เข้าทุกบ้านทุกซอย นะ นะเพราะฉะนั้นคนต้องขยันจริงๆถึงจะได้เป็นสสเขต เกาะติดพื้นที่มีผลงานช่วยเหลือประชาชน ถึงจะได้เป็นสสเขต นะครับนะ นะครับ นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะได้รับเลือกตั้งในสมัยหน้าหลังจากแก้รัฐธรรมนูญอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว นะ มีอะไรครับอืม เออแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ อันนี้เก้าโมงห้าสิบห้านาทีแล้ว เปิดประเทศสิบสี่วันอืม นายกปลื้มเตรียมแผนเปิด อะไรวะ พื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มปลายปีนี้อ่านะครับเอ่อนายกปลื้มนะ ประสบความสำเร็จในการเปิดประเทศมีคนเข้ามาก็ดีครับ อันไหนดีเราก็ชม นะครับชมลุงตู่อันไหนเราอะไรอันไหนไม่ดีเราก็ต้องด่า ถ้าลุงตู่ทนเสียงด่าไม่ได้ก็ลาออกไปซะจะอยู่ไปทำไม เราเป็นนายกประชาชนเขาด่าก็ต้อง นะก็ต้องรับฟังได้ อันไหนไม่ดีก็ออกมายกมือขอขอโทษบ้างจุกรูนะครับ นะ ไม่นั้นก็โดนด่าบ้างนะธรรมดาไม่ใช่พอใครด่าก็ไปแจ้งจับมั้ง ฝากนายกสั่งลูกน้องไปถอนแจ้งความเพื่อนผมหน่อยอัจฉริยะ นะ เห็นมีลูกน้องนายกไปแจ้งความ นะ เพื่อนผมก็ดีเยอะอยู่แล้วก็ แจ้งอยู่นั่นแหละนายกนะนะครับเนี่ยอัจฉริยะก็โดนข้อหาดูหมิ่นนายกอ่ะ ไปด่านายกเป็นนายกส้นจุดๆๆผมไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวเขามาแจ้งความจับผมเพิ่ม นะครับก็ว่างๆไปไปถอนแจ้งความให้อัจฉริยะหน่อยอืมฝากไว้ ว่าไปเปิดประเทศก็ดีครับ นะก็ได้ทำมาหากิน โรงแรม ธุรกิจท่องเที่ยวร้านค้า เออเออ นะครับ เอ่อราชกิจจานะครับประกาศอัตราค่าโดยสารเอ่อ ไอ้พวกที่อะไรเขาเรียกอะไร อัตราค่าโดยสารรถยนต์รับจ้างผ่านแอปมีผลทันที นะใครที่เรียกเรียกแอปเรียกแก๊ปเรียกอะไรพวกนี้ นะเรียกรถยนต์ผ่านผ่านแอปเนี่ย ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปเผยราคาเริ่มต้นมีผลทันที นะครับนี่ราชกิจจานะ ประกาศกฎกระทรวงคมนาคมนะครับ อืม นะฮะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับเดี๋ยวก่อนนะ รถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กระยะทางสองกิโลแรก สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท ระยะทางเกินสองกิโลขึ้นไปกิโลเมตรละ หกถึงสิบ บาท นะครับเนี่ยก็คล้ายๆแท็กซี่อ่ะ อ่านี่เขาบอกเริ่มต้นสี่สิบ แล้วก็สองกิโลแรกอ่ะ นะสี่สิบ สองกิโลต่อไป กิโลเมตรละหกบาทถึงสิบบาท รถยนต์รับจ้าง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ขนาดกลางกี้ขนาดเล็กขนาดกลางสองกิโลเมตรแรก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ พอเกินขึ้นไป กิโลเมตรละ เจ็ดถึงสิบสอง บาท อ่า เจ็ดถึงสิบสอง บาท รถยนต์รับจ้างผ่านขนาดใหญ่สองกิโลเมตรแรกหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะทางเกินกว่าหกกิโลเมตร ขึ้นไปกิโลเมตรละ สิบสองถึงสิบหก บาท นะครับก็มีรถสามขนาด เพราะนั้นเวลาเรียกแก๊ปเนี่ยต่อไปก็จะโดนกฎหมายควบคุมแล้ว เรียกแก๊ปเรียก นะเรียกรถที่รับจ้างผ่านแอป นะฮะอืม นะครับก็ว่ากันไปนะฮะ นะนะครับลองไปดูนะครับอันนี้เป็นข่าว นะครับนำมาเล่า อ่าตำรวจ ผวาม็อบ ขนตู้คอนเทนเนอร์ ปิดสนามหลวง รับม็อบกลุ่ม ไม่เอาระบอบสมบูรณาญาระบอบสมบูรณ์และนายาสิทธิราช อืมนะครับอันนี้ข่าวนะฮะข่าวด่วนมาเนี่ย เมื่อไม่กี่นาทีเนี่ย ตั้งรับม็อบแล้ว นะครับวันนี้นะครับจะมีการชุมนุมกันนำโดยรุ้งปนัสยา บ่ายสามวันนี้ครับ นะ พวกที่ไม่เอาระบอบสมบูรณ์และนายาสิทธิราช นะครับก็เขาจะประชุมนุมกันวันนี้ นะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง อืม ก็ผมก็บอกแล้วคนรุ่นใหม่พวกนี้ ไม่ใช่ว่า มีกฎหมายมีคำพิพากษาคนเหล่านี้จะกลัวคนนี้ก็ มันต้องใช้วิธีการเจรจานะครับเจรจา อืมเจรจาดีที่สุดครับ อืม สันติวิธี อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ เออมีอะไรบ้างครับ อะไรน่าสนใจ นะครับ อืม เมื่อวานนี้ก็ตำรวจไซเบอร์ก็ไปจับ คนที่แฮ็กเว็บศาลรัฐธรรมนูญได้แล้ว อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่าตำรวจเก่ง ต้องชื่นชมนะครับ นะตำรวจไซเบอร์นะหรือสอทยศชื่อย่อ นะครับก็เก่งครับจับได้ครับเก่ง ก็ชื่นชมชื่นชมตำรวจ ใครก็แล้วแต่ที่คิดจะเป็นแฮกเกอร์ใช้เฟซอวตารด่าชาวบ้านเขาคนนั้นเนี่ย เท่าที่ผมทราบเมื่อวันก่อนที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจับได้หมดครับ ใช้เฟซอวตารด่าคนนั้นคนนี้อะไรต่างไม่รอดครับ เดี๋ยวนี้เขาจับได้แล้ว นะ มีอะไรครับดาวแปดแฉก รวบสาวอดีตพนักงานบัญชีช่อราชบังหลวงอืมนี่ศาล ตำรวจจับตามศาลตามหมายจับศาลอาญาทุจริต ภาคสี่ เนี่ยครับเนี่ยครับ โอ้มีแต่คนโกงมาเยอะแยะนะ คนที่โดนจับคือนางสาวออนุมาอายุสี่สิบสี่ ช่อราชบังหลวง นะครับอืม เนี่ยจับมันหลบอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นพนักงานการเงินบัญชีทุจริต ปลอมลายมือนายกอบต แหม เอ่อ โกงตั้งแต่ปีห้าสอง สี่แสนกว่าบาทยักยอก ดำรงตำแหน่งเจ้าที่การเงิน เอ่อ เทศบาลตำบลลาดบัวหลวงอยุธยาอาศัยโอกาสที่เป็นผู้รับผิดชอบก็เบียดบังเงินค่าน้ำค่าประปาค่าขยะ นะ โกงเงิน อบตไปล้านกว่าบาทตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงห้าสอง รับสารภาพนี่คิดชั่วนะเนี่ยของเรานะ นะนี่ขอบคุณจากดาวแปดแฉก ดาวแปดแฉกก็เป็นเพจที่เกี่ยวกับอาชญากรรมนะเป็นพันธมิตรของผมนะ พันธมิตรของผมก็มีหลายเพจนะมีอีซี่ยุคนมีจาม แล้วก็มีอะไรดาวแปดแฉกมีบิ๊กเกียน นะหลายหลายหลายๆคนนะเป็นพันธมิตรผมพนมจิตอะไรต่างๆนะ ทาง YouTube แล้วก็อะไร โคนันเมืองไทยของอัจฉริยะ เอ่อนะ อัจฉริยะนี่แกก็สายบูนะ ก็ว่างๆไปดูช่องแกบ้างอ่ะ อัจฉริยะ นะครับ จะโคนันเมืองไทยโดยอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อจุกรูนะทาง YouTube นะ